สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของโลกฟุตบอล บทวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม เราคัดมาให้ครบจบที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง ทั้งสถิติ ฟอร์มการเล่น และแผนการทำทีมจากลีกดังทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็ม มาเปิดเกมไปพร้อมกันกับ Sport Inside กันครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เกมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ เราไปสรุปผลงาน 4 วันที่ผ่านมากันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปเริ่มกันวันที่ 31 พฤษภาคมเลยครับ คู่แรกให้ลีเซ่สปอร์ชนะฮาไตสปอร์3ประตูต่อ 1 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 2 ให้เฟเนบาเช่ชนะคอนยาสปอร์3ประตูต่อ 1 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 3 ให้ราซิ่งเฟโรแพ้สปอร์ติ้งกีคอน1ประตูต่อ 2 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 4 ให้มาลาก้าชนะบูโกส1ประตูต่อ 0 คู่นี้ผิดครับ ไปต่อวันที่ 1 มิถุนายนเลยครับ คู่แรกให้เซเรโซโอซาก้าชนะชิมิสึเอสพัส2ประตูต่อ 1 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 2 ให้โชนันเบมาเร่ชนะฟาจิอาโนโอกายาม่า2ประตูต่อ 1 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 3 ให้มาโมชนะฮักเคน2ประตูต่อ 1 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 4 ให้อัลเมเรียชนะเตเรนิเฟ่3ประตูต่อ 0 คู่นี้ถูกครับ ไปต่อวันที่ 2 มิถุนายนเลยครับ คู่แรกให้ลาติชนะ JAPS 4ประตูต่อ 2 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 2 ให้ TPS เสมอกับ เอเคนะ2ประตูต่อ 2 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 3 ให้ชาเปโอเคนเซ่ชนะอามาโซนัส2ประตูต่อ 1 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 4 ให้ปายซานดูชนะคริคูมา2ประตูต่อ 1 คู่นี้ผิดครับ ไปต่อวันที่ 3 มิถุนายนเลยครับ คู่แรกให้มาเลเซียชนะเคปเวิลด์1ประตูต่อ 0 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 2 ให้อินเดียทีมหญิงแพ้อุซเบกิสถานทีมหญิง0ประตูต่อ 2 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 3 ให้ยูเนียนเอสปันโยลาเสมอกับเดปอร์เตสลิมาเซ่1ประตูต่อ 1 คู่นี้ถูกครับ และคู่ที่ 4 ครับให้โบคาจูเนียร์เดกาลีแพ้เดปอร์เตสอินดิโอ1ประตูต่อ 2 คู่นี้ผิดครับ เอาละครับ ผลงาน 4 วันที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าใครถูกก็ขอยินดีด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครผิดมาแก้ตัวกันใหม่ในวันนี้เลยครับ เราไปดูแนวทางประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2568 กันครับ วันนี้เราก็คัดมาให้ 4 คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคย คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างออสเตรเลียพบกับญี่ปุ่น คู่ที่ 2 อินโดนีเซียพบกับจีน คู่ที่ 3 เอกวาดอร์พบกับบราซิล และคู่ที่ 4 ครับปารากวัยพบกับอุรุกวัย เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ดูพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันได้เลยครับ เราไปวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม C ครับเป็นการพบกันระหว่างออสเตรเลียพบกับญี่ปุ่น คู่นี้นะครับเตะเวลา 6 โมง 10 นาทีตามเวลาบ้านเราที่สนามออฟสตัดสเตเดียมครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับออสเตรเลียนะครับแข่ง 8 นัดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 1 ยิงได้ 13 ประตูเสีย 6 ประตูมี 13 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนญี่ปุ่นนะครับแข่ง 8 นัดชนะ 6 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครเลย ยิงได้ 24 ประตูเสีย 2 ประตูมี 20 คะแนนอยู่อันดับที่ 1 ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับออสเตรเลียนะครับเจอกับญี่ปุ่นมา 5 เกมหลังสุด เสมอกับญี่ปุ่นไป 2 เกมครับแล้วก็แพ้กับญี่ปุ่นไป 3 เกม เราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับออสเตรเลียนะครับเสมอกับญี่ปุ่น1ประตูต่อ 1 เสมอซาอุดิอาระเบีย0ประตูต่อ 0 เสมอบาห์เรน2ประตูต่อ 2 ชนะอินโดนีเซีย 5 ประตูต่อ 1 แล้วก็ชนะจีน 2 ประตูต่อ 0 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของญี่ปุ่นนะครับเสมอออสเตรเลีย1ประตูต่อ 1 ชนะอินโดนีเซีย 4 ประตูต่อ 0 ชนะจีน 3 ประตูต่อ 1 ชนะบาห์เรน 2 ประตูต่อ 0 แล้วก็เสมอกับซาอุดิอาระเบีย 0 ประตูต่อ 0 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับออสเตรเลียนะครับของกุนซือโทนี่โปโปวิชพาทีมบุกชนะจีนได้ 2-0 ครับในเกมคัดฟุตบอลโลก 2026 เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมนะครับจะไม่มีชื่อของมาซิโม ลูอองโกกองกลางรับครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บขณะที่ขุมกำลังรายหลักอื่นๆยังอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นมิสดุกอดัมแท็กการ์ดไลลี่แม็กกรีคอนเนอร์แมตคาเฟ่คาเมรอนเบอร์เกสและแมทธิวไรอันครับที่ฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามไปดูความพร้อมทางฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างครับของกุนซือฮาจิเมะโมริยาสุครับเพิ่งเปิดลังเจ้าเดือดกับซาอุดิอาระเบียมา0ประตูต่อ 0ครับในแมตช์คัดฟุตบอลโลก 2026 เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมนะครับจะไม่มีชื่อของอายาสเกะอุเอดะฮาเดมาสะโมริตะและโชงะทานิงูชิครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามครับตัวหลักอย่างชูโตะมาชิโนะวาตารุเอนโดทาเคฟุสะคุโบะไดจิคามาดะเอชิโตะนากามุระฟิตเต็มร้อยพร้อมลงสนามทั้งหมดครับวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับงานนี้ทีมเยือนญี่ปุ่นน่าจะเครื่องร้อนกว่าครับในด้านความฟิตเพราะนักเตะค้าแข้งในลีกยุโรปหลายรายฉะนั้นไร้สนิมเกาะอย่างแน่นอนครับขณะที่เจ้าถิ่นออสเตรเลียเองอาจจะต้องดิ้นรนกันสักหน่อยเพราะว่าปัญหาของพวกเขาคือแนวรับที่เอาจริงๆแล้วก็น่าจะต้านทานความดุดันของคู่แข่งลำบากครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดออสเตรเลีย 0 ญี่ปุ่น 1 ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ 2 ครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม C ครับเป็นการพบกันระหว่างอินโดนีเซียพบกับจีนครับคู่นี้นะครับเตะเวลา 20:45 ตามเวลาบ้านเราที่สนามเกโรลาบุงคาโนสเตเดียมครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมครับอินโดนีเซียนะครับแข่ง 8 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิงได้ 8 ประตูเสีย 14 ประตูมี 9 คะแนนอยู่อันดับที่ 4 ของตารางส่วนทางจีนนะครับแข่ง 8 นัดชนะ 2 ยังไม่เสมอใครครับแพ้ 6 เกมยิงได้ 6 ประตูเสีย 19 ประตูมี 6 คะแนนอยู่อันดับที่ 6 ของตารางเราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมครับอินโดนีเซียนะครับเจอกับจีนมา 5 เกมหลังสุดเสมอกับจีนเป็น 1 เกมครับแล้วก็แพ้กับจีนไปทั้งหมด 4 เกม เราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีมครับ อินโดนีเซียนะครับเสมอลาว 3-3 แพ้เวียดนาม 0-1 แพ้ฟิลิปปินส์ 0-1 แพ้ออสเตรเลีย 1-5 และชนะบาห์เรน 1-0 ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของจีนนะครับชนะบาห์เรน 1-0 แพ้ญี่ปุ่น 1-3 ชนะคูเวต 3-1 แพ้ซาอุดิอาระเบีย 0-1 และแพ้กับออสเตรเลีย 0-2 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ อินโดนีเซียนะครับของกุนซือพาทริกไคเวิร์ดพาทีมเก็บชัยชนะเหนือบาห์เรนมาได้ 1-0 ครับในศึกคัดบอลโลก 2026 เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมนะครับยังคงอุดมไปด้วยแข้งขุมกำลังระดับเทพครับไม่ว่าจะเป็นราฟาเอล สตูอิก โอเรโรเมนี ยูวาเยนเนอร์ ทอมฮาเย่ นาธาน ทิโยเอออน มาเซลิโน เฟอร์ดินานด์ เจอิสเซส จัสติน ฮุนเนอร์ และปาดามา อาฮานครับที่ฟิตพร้อมลงสนามทุกรายไปดูความพร้อมทางฝั่งจีนกันบ้างครับของกุนซือบรังโก อีวานโควิชพาทีมเปิดรังพ่ายกับออสเตรเลียไป 0-2 ครับเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะนะครับจะไม่มีชื่อของวู่เลยดาวยิงมากประสบการณ์วัย 33 ปีครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามครับขุมกำลังหลักรายอื่นยังอยู่กันครบนำทัพโดยจางยู่หนิงลินเลียงหมิงหวังฉางหยวนซูเฉินจี้และหวังต้าเหลยครับที่ฟิตสมบูรณ์พร้อมลงบู๊ทุกตำแหน่งวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ลุ้นเข้าฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของเจ้าบ้านอินโดนีเซียยังไม่หมดหวังครับเพราะญี่ปุ่นที่ลอยลำไปแล้วต้องเผชิญหน้ากันเองกับออสเตรเลียซึ่งมีคะแนนห่างกับพวกเขาเพียง 4 แต้มเท่านั้นหากแมตช์นี้สามารถปิดจ็อบเก็บชัยเหนือจีนได้จะทำให้พวกเขาลดช่องว่างสวนทางกับจีนที่แม้โอกาสจะพอได้ลุ้นโควต้าไปต่อรอบ 4 แต่จากทรงบอลหลายๆนัดที่ผ่านมาพวกเขาค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดอินโดนีเซีย 1 จีน 0 ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ 3 ครับในศึกคัดบอลโลก 2026 โซนอเมริกาใต้เป็นการพบกันระหว่างเอกวาดอร์พบกับบราซิลคู่นี้นะครับเตะเวลา 6 โมงเช้าตามเวลาบ้านเราที่สนามโรดิโก ปาสเดลกาโดครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับเอกวาดอร์นะครับแข่ง 14 นัดชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 2 เกมยิงได้ 13 ประตูเสีย 5 ประตูมี 23 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ของตารางส่วนทางฝั่งบราซิลนะครับแข่ง 14 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 5 เกมยิงได้ 20 ประตูเสีย 16 ประตูมี 21 คะแนนอยู่อันดับที่ 4 ของตารางเราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับเอกวาดอร์นะครับเจอกับบราซิลมา 5 เกมหลังสุดเสมอกับบราซิลไป 2 เกมครับแล้วก็แพ้กับบราซิลไป 3 เกมเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเอกวาดอร์นะครับเสมออุรุกวัย 0-0 ชนะโบลิเวีย 4-0 ชนะโคลัมเบีย 1-0 ชนะเวเนซุเอลา 2-1 แล้วก็เสมอกับชิลี 0-0 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของบราซิลนะครับชนะเปรู 4-0 เสมอเวเนซุเอลา 1-1 เสมออุรุกวัย 1-1 ชนะโคลัมเบีย 2-1 แล้วก็แพ้กับอาร์เจนตินา 1-4 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเอกวาดอร์นะครับจัดการเรียกนักเตะจากชุดเสมอชิลีมาติดธงพร้อมหน้าครับจะหลุดมาเพียงแค่ 4 รายที่เป็นหน้าใหม่ซึ่งก็น่า จะไม่ได้ออกสตาร์ทครับและน่าจะยึดตัวหลักจากนัดก่อนนำโดยวิลเลียนปาโซครับกองหลังจากเปเช มอเซสไคเซโดกองกลางตัวรับจากเชลซีและดาวยิงจอมเก๋าอย่างเอนเนอร์วาเลนเซียครับไปดูความพร้อมทางฝั่งบราซิลกันบ้างครับจะขาดตัวหลักอย่างเอเดซอนนายด่านจากแมนซิตี้ครับและเนย์มาร์กองหน้าที่มีปัญหาการบาดเจ็บขณะที่3ดาวเตะจากเรอัลมาดริดทั้งโรดิโกเอนดิกและแอเดมิลิเตาก็ไม่ฟิตพอที่จะสู้ศึกครับเช่นเดียวกับชาวโกเมสอังเดกาเบรียลมากันเยสชาวเปโดและมูรินโลครับที่ถูกหันชื่อออกไปส่วนตัวที่ฝากความหวังไว้ก็มีอลิซอน มากินยอส บูโน่กิมาไรรวมถึงแนวรุกอย่างราฟินยา มาติอุสคุนยาและก็วินิซุสจูเนียร์ครับวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเอกวาดอร์โชว์ในคัดบอลโลกหนนี้ยอดเยี่ยมครับด้วยการรั้งรองจ่าฝูงของตารางแถมผลงานในบ้านเป็นจุดขายของพวกเขาด้วยครับด้วยการเก็บชัยได้4นัดจาก5นัดที่ผ่านมาครับและพ่ายแค่ครั้งเดียวตลอด9เกมส่วนผลงานของบราซิลเองครับผลงานนอกบ้านแผ่วโดยพลาดท่า3จาก5เกมหลังสุดประกอบกับขุมกำลังไม่เต็มร้อยครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเอกวาดอร์1บราซิล1ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในศึกคัดบอลโลก 2026 โซนอเมริกาใต้ครับเป็นการพบกันระหว่างปารากวัยพบกับอุรุกวัยคู่นี้นะครับเตะเวลา 6 โมงเช้าตามเวลาบ้านเราที่สนามเอตาดิโออูเอโนเดเฟนซอเรสเดลซาโกครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมครับปารากวัยนะครับแข่ง 14 นัดชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 3 เกมยิงได้ 11 ประตูเสีย 9 ประตูมี 21 คะแนนอยู่อันดับที่ 5 ของตารางส่วนทางฝั่งอุรุกวัยนะครับแข่ง 14 นัดชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 3 ยิงได้ 17 ประตูเสีย 10 ประตูมี 21 คะแนนอยู่อันดับที่ 3 ของตารางเราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมครับปารากวัยนะครับเจอกับอุรุกวัยมา 5 เกมหลังสุดเสมอกับอุรุกวัยไป 2 เกมครับแล้วก็แพ้กับอุรุกวัยไป 3 เกมเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับปารากวัยนะครับชนะเวเนซุเอลา2-1 ชนะอาร์เจนตินา2-1 เสมอโบลิเวีย2-2 ชนะชิลี1-0 แล้วก็เสมอกับโคลัมเบีย2-2 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของอุรุกวัยนะครับเสมอกับเอกวาดอร์0-0 ชนะโคลัมเบีย3-2 เสมอบราซิล1-1 แพ้อาร์เจนตินา0-1 แล้วก็เสมอกับโบลิเวีย0-0 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเจ้าถิ่นปารากวัยครับของกุนซือกุสตาโบ อัลฟาโรครับผลงานในรายการนี้ 5 เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดครับด้านความพร้อมของทีมนะครับแดนกลางจะวางดิเอโกโกเมสกับอันเดรสคูบัสคอยปั้นเกมร่วมกันครับสนับสนุน2หัวหอกอย่างอิซิโด วิต้ากับฮูริโอ เอนซิโซครับที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกันไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนอุรุกวัยกันบ้างครับภายใต้การทำทีมของมาเซโล บิเอลซาครับผลงานในรายการนี้ 5 เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนความพร้อมของทีมวันนี้นะครับแดนกลางครับจะวางโรดิโก เบนตานกูคอยปั้นเกมครับสนับสนุน3ประสานในแดนหน้าอย่างฟากุนโด เปเรสตี ดาวิน นูนเยส และมักซิมิเลียโน อาราโคครับที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกัน วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ เจ้าถิ่นปารากวัยพวกเขาคว้าชัยชนะในบ้านมา 4 เกมติดต่อกัน บ่งบอกว่าพวกเขาเล่นเกมเหย้าได้อย่างแข็งแกร่งครับ ขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนอุรุกวัยผลงานนอกบ้าน มีสถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะไม่ชนะมา 4 นัดติดต่อกัน คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดปารากวัย 1 อุรุกวัย 0 ครับ เราไปสรุปผลประจำวันที่ 5 มิถุนายนกันอีกรอบนะครับ คู่แรกให้ออสเตรเลียแพ้ญี่ปุ่น 0-1 คู่ที่ 2 ให้อินโดนีเซียชนะจีน 1-0 คู่ที่ 3 ให้เอกวาดอร์เสมอกับบราซิล 1-1 และคู่ที่ 4 ให้ปารากวัยชนะอุรุกวัย 1-0 ครับ ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ